ออกคำสั่งปกครองไปเพิกถอนเขาชาวบ้านฟ้องเราตายตอนที่เราทำรังวัดร่วมกันนะครับทางสำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์กับทางการรถไฟเนี่ยก็ให้สิทธิ์การรถไฟเลยครับคุณจะชี้ว่าตรงไหนเป็นของคุณแต่เพียงว่าเรามีใบไต่สวนมีใบหนึ่งว่าคุณชี้จุดตรงนี้คุณโดยหลักฐานเอกสารทางกฎหมายอะไรใช้ตัว ตัวแผนที่ตัวนี้เป็นตัวอ้างซึ่งตัวนี้ถ้าพูดจริงๆเนี่ยรากของมันเนี่ยหรือตัวจุดที่มาของมันเนี่ยมันมาเรื่องที่จังหวัดก็ยืนยันมานะเป็นแผนที่ที่แก้ไขในเรื่องของปัญหาที่ดินทำกินของกรมธนาคารคนจนในช่วงของปีสามเก้ามันก็เป็นหลักฐานทางกฎหมายที่น่าจะมีน้ำหนักไม่เพียงพอในการที่จะบอกว่าตรงนี้เป็นที่ครอบครองของหน่วยงานกับเมื่อเทียบกับชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นโฉนดว่าเป็นนสามกเขาก็ยืนยันว่าเขาออกเอกสารสิทธิ์โดยถูกต้องซึ่งชอบด้วยกฎหมายนะในตอนนั้นผมลงไปพื้นที่ไปเหมือนไปพบปะกับพี่น้องประชาชนด้วยโดยท่านรัฐมนตรีว่าช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านสมศักดิ์วงศ์ศรีปรากฏว่าส่วนราชการที่อยู่ในบริเวณนั้นสิบสองส่วนราชการ โดยเฉพาะที่ตั้งที่เราไปไปพบปะชาวบ้านเนี่ยเป็นกองร้อยสจบุรีรัมย์เนี่ยก็ไม่ยอมรับนะครับว่าไอ้ที่ตรงนี้เป็นที่ของ การรถไฟน่าจะเป็นข้อเท็จจริงที่ทางยืนยันได้ว่ามันยังไม่มีความชัดเจนผมขออนุญาตว่าไม่ฟันธงว่าเป็นที่ของใครเอกสารสิทธิ์ตรงนี้มันเป็นของ เพราะว่าการที่จะออกคำสั่งตามมาตราขั้นการมาตราหกสิบเอ็ดได้เนี่ยมันเป็นคำสั่งตามปกครองมันต้องใช้คำว่าปราศจากข้อสงสัยโดยสิ้นเชิง มีสักเปอร์เซ็นต์เดียวก็ไม่ได้นะครับเพราะจะมีเปอร์เซ็นต์เดียวออกคำสั่งปกครองไปเพิกถอนเขาชาวบ้านฟ้องเราตาย